iPad iPhone ให้กับคนที่ ไปจนถึงน้ำหอมแล้วก็มีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ของสุ่มได้ค่ะ เสนอ brand story เช่น ให้กับคนดู ด้วยตัวเองเลยค่ะ แล้วล่าขายน้ำหอมจำนวน
Few moments later.
ขอบคุณค่ะ
Well, you know, it's uh, they have a new improved version now, which uh, is linked up to the internet, and you do talk to other people.
กลุ่มลูกค้าชาวจีนได้อีกหลายเท่าตัวเมื่อเทียบกับปีที่แล้วค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจก็คือการเปลี่ยนแปลงการเดิมเนี่ยเขาจะใช้การทำ เตอร์มากกว่า ยี่สิบ
And uh, I know you have these whole grain baguette, half baguettes. Some of them have sweetness in them, some don't, or
แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆค่ะ ต่อมาเรามาดูกันนะคะว่าจุดเริ่มต้นของ
And then in the other bag, two plain ones. That's the soup for the day. You can study. Potato. You have the white beans. Okay,
That's one bag. And then in the other bag, um, we have
And are you gonna have
They push this out. This is new.
คาดหวัง คาดหวังกับรสนี้มาก
ชอบแมคคาเดเมีย
หวานอยู่ สาบานแมคคาเดเมีย Mix perfect recipe ค่ะ
Basic
กินกับนมหรือกาแฟน่าจะอร่อย
ไม่ไม่ฟังไม่
ที่สองอันที่ชอบที่สุด
เดี๋ยวจะแย่งกัน
แย่งกันก็ก็แย่ง
ฮัลโหลฮัลโหล อ่ะ
หยิบอันที่คิดว่าจะไม่ซ้ำกันก่อน
โอเค
โอเค
หนึ่งสองสาม
ถ้าดูตัว
Salted caramel กับ
course syllabus นะครับ
Mixed recipe นะคะ
มันหลายอย่างอ่ะมันมีตัววอลนัทมีเกลือ
แล้วก็ case study แล้ว วันนี้เราเรียนบทที่เจ็ดนะครับเป็นคาบที่
มีคาราเมลซึ่งมันรสจัด
แปด
แบบกินไปแล้วไม่
ก็ตามตารางเลย
งง
นะครับ
งงอยู่ แต่ว่าไม่ได้สงสัยว่าแบบ
อืม
อะไร
โอเค
อืม
เออแบบไม่ธรรมดา
หัวข้อวันนี้จะเป็นหัวข้อ
อืม
แปลก
เรื่อง เอ็ม แอนด์ เอครับเรื่อง corporate level strategy ก็คือกลยุทธ์ในระดับองค์กร
แปลกอืมปกติ เนี่ยเอ่อ chocolate chip cookie มันก็จะไม่ได้ใส่ถั่วแต่พออันเนี้ยใส่ถั่วก็รู้สึกว่า
ซึ่งก็คือมีกลยุทธ์ทั้ง
มันเติมเต็มคุกกี้ได้ดีมากๆทำได้ดีรส basic ก็ทำได้ดี
related link related อะไรอย่างนี้นะครับ
คิดว่าจะซ้ำหรอ
อืมเหตุผลคล้ายๆมากิรู้สึกว่ามันมีหลาย texture ให้กินแล้วก็ตอนที่มีเกลือถือว่ากล้ามากที่ใส่เม็ดเกลือลงมาแบบเออมันไม่ค่อยไม่ค่อยเข้ากันนะแต่ปรากฏว่ากินเข้าไปแล้วอะดีมีเกลือมีคาราเมลก็ถือว่าแบบเข้ากัน
จะซ้ำเพราะว้าวมากอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นสิ่งที่ชอบทั้งหมดชาไทย
อืม
white choc แล้วก็แมคคาเดเมียคือชอบหมดเลยอ่ะก็เลยอันเนี้ยแบบชอบมากอ่ะ
อ่ะโอเค
อืม
ทุกท่าน